สวัสดีครับ ผม nickrockertv นะฮะ นี่เราก็อยู่กับเกม fifa ใช้โทรศัพท์โง่ๆถ่ายนะฮะ ประเด็นมันอยู่ที่บัตรสุ่ม EP ใครมีมากกว่าก็ อวดมาได้นะฮะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็จะมาดูกันว่าไอ้บัตรสุ่ม EP ห้าสิบห้าใบเนี่ย มันจะได้ถึงห้าแสนหรือเปล่านะฮะ เราจะ เปิดไอ้ใบนี้กันนะฮะ ห้าสิบห้าใบนะฮะ เปิดทั้งหมดแล้วกัน เราจะกอไปณจุดจุดนี้เลยนะฮะ ระหว่างเปิดเราก็จะมารีวิว ค้อน ที่เง่านี่นะฮะ รูปแกะ แกะอะไรวะ ไม่รู้อะ ที่รู้ๆคือมันถืออมยิ้มครับ ผมซื้อมาจากร้านไอ้ร้านของยี่สิบบาททุกอย่างนะฮะ มันก็ มีไฟด้วย เปิดข้างนอกน่าจะเจ๋งนะ ปิดไฟ เอาเหี้ยไม่ไฟไม่ติด เออ เอาชิบหาย
จะคอยคุ้มกันโพยภัยให้เธอ
เอาชิบหาย เออ โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หน้าที่ในการจับ
เออเออช่างมันเถอะ เอากลับมาที่นี่นะฮะว่า ไม่น่าถึง ตอนนี้ก็มีอยู่สองสามสี่สองเก้าห้า อี พี นะฮะ เหลืออีกแค่สิบห้าใบจากห้าสิบห้าใบนะฮะ โอ้โห งั้นเราก็จะเสี่ยงเปิดต่อนะฮะ ว่าจะมันจะถึงห้าแสนตามเป้าหมายเราหรือไม่นะฮะ นะวันนี้ก็รู้สึกว่าดวงจะไม่ดีนะฮะ ดูเลขลงท้าย อันสุดท้ายคือหนึ่งสองสี่สาม รวมทั้งได้ที่ได้ทั้งหมดก็คือ มันไม่ถึงห้าแสนนะครับท่านผู้ชม มันได้แค่สามแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งเอ็ดสิบเอ็ดนะฮะ เรียกง่ายๆว่า สามแสนแปดพันหกหมื่น ห้าสิบ หนึ่งร้อยเอ็ดนะฮะ อ่าก็ พูดพัดพาดกันไปนะฮะ บัตรสุ่ม อี พี อ่า อันนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ สำเร็จแล้ว